มาตั้งซอมันส่งมานำรถทัวร์บ่
ว่าครับรถกัน ครับครับแบบเขาส่งไกลนะ
โอ
อ๋อเขาเลยแวะส่งหันไหน
้ ไปลูกไป
เรามาจะไหนไปที่นี่ก่อน
บัวเรามาตั้งขนส่งเรื่องให้นี่
ขนส่ง
เรามาใส่บินไปขนส่งเรื่องให้หน่อย
เมลีได้อีหยังเมลีบักชูมานั่งก่อนแล้ว
ฮะ นั่นเห็นบ่แม่เออแล้วมันแม่
เอามีดแม่ลูกมามีดเดี๋ยวปาดเดี๋ยวยังปาดหนูไปเอามีดก่อนลูกไป หนูไปเอามีดก่อนข้างนอก
อ่ะดูดูมาไว้ลูกไป ดูหมาไว้นะ
เราเบอร์นี่ลุยนี่ลุยสร้างอย่างมาอีกแล้วเนาะ หางก็คือนกยุงเดี๋ยวเนาะจะไปไว้ใส่นอบานสวัสดี
ใช่ อันนี้ค่ะ
เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ วันนี้มีของกล่องใหญ่ๆมาส่งอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะคะ นิลุยสร้างอย่างมาอีกคาดว่าน่าจะ
มีคน
ทวบหนีทวบ
เป็นนกยุงหรือเปล่า
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลย
ไป ไม่
สองตัวหรือจะตัว
สอง
พวกเอาสี่ตัวห้าตัวหกตัวแปดตัว
โอ้ยเอามาอย่างหลายเถอะลูก
ไว้แล้วมันจังจิกบอกดูตาย
โตอันตัวก้อนที่เพิ่นเอามาน่ะหมากัดพวกเพิ่นเนาะ
เหลือตัวเดียวอยู่หันบินก็ไปก็มาอยู่
เพิ่นก็เลยสั่ง สั่งมาใหม่อีกแล้วนะคะ
จักบาทพุ่น
สองตัวมันตาย
แพงอยู่เด้นี่เนาะบ่
ยังตัวเดียวอยู่หุ่น
จักบาทโอ้บ่ได้
พอดีมันเด่นก็ก่อนเอาสมกัน
บ่ได้ถามนางว่าจักบาท
เอาล่ะตอนนั้นเขาออกจากกรงอันนี้ได้
อ๋อเขาปล่อยออกหรือเปล่ามันบ่เป็นหยังตัวนั้นมัน
ไล่ไก่ออกบ่
ใหญ่แล้วแล้วไปไล่ไก่ออกมาลูก
ไป
หนูไปไล่ไก่ลูกลูก
หนูไปไล่ไก่ออกมา
ยาน
ย่านหยัง ย่านกุ๊กไก่บ่
ไปไปเขาก็ด่าเขาก็ด่า
ไล่ไก่ออกมาเขาก่อนจังเปิดจังปิดไว้
เอาถือกระเป๋าไว้นะเจ๊
มามา
กระเป๋า
อันเนี้ย
<laughs> กระเป๋าหยัง
กระเป๋าแปดพันเก้า
โอ้ยแปดพันเก่าคือสิแพงอะมากี้สวัสดี
ไป
เอฟ ซี หรือยังลูก
โอ้โอ้
โอ้
ออกหนีจากหันเลยเร็ว
กี้ยังว่าเมื่อกี้มันบอกมามันยานเฮา ไปไปไปโอ้ยบ่เห็นทางออกบ่จะเป็นย่านคักละ
เป็นไง
ไปบ้านเฮาเข้าไปข้างใน ไปดูว่ามันจะสวยไหม เออเออ
ปิดประตูไว้เด้
ย่าน
อย่านหยัง
เมื่อกี้กี่
ที่ใด
สีอันนี้
เขาเจ้าก็เฮ็ดมาดี
ที่บ้านของห้าสองตัว
สองตัวได้เลย
โอ้
ไหนลูก
มันจิกอยู่บ่มึง
บ่ดอกมั้ง
ไปลูกไป ไปต้นนี้บอกเลย
ทำไมมันเหงาอ่ะ
อืมโอ้ยสีสีเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีเออสีแบบตัวนั่นล่ะที่หางงามๆที่นั่นกัดมันน่ะหมากัดมันน่ะ
ตายซ้ำวะเตีย
อืม
ไปเอามันออกไป
มันหืมมาก
นิลุยได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว
สัตว์เลี้ยงใหม่
นิลุยได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาอีกแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ตัวนึงอ่ะ อันนี้ตัวนึง
อืม
มะฮูว่าตัว
ตัวนั้นตัวใหญ่แล้ว
มะฮูว่าตัวยักบาทไม่ได้ถามนะ
ป้าบาท
เขาก็จะเอาเอามันมาขังไว้นี่นี่ก่อนเนาะให้มันลืมสถานที่ก่อนค่อยจะปล่อยมันออกไปย่างเล่นว่าตอนนี้มันถึงมากเลยเอามาไว้นี่ก่อนนะคะ
อันนี้ตัวนึงอ่ะ
โอ้ยมึง สีเดียวกันเลยนั่นน่ะก็ตกข้างนอกกันเนาะ
เนี่ย
สองตัวนะคะ
ตัวนั้นมันเห็นน้องแล้ว
ก็จะเพิ่งเอามาส่งเดี๋ยวนี้ละ
แม่นี่เขามา
เอาผู้ใดเปิดน้ำทีมไว้ไปปิดเนี่ยอุ้ยล้นหอดประเทศไทยเหรอไม่รี
เสร็จแล้ว
ไปเปิดน้ำทีมยายเราก็จะขังมันไว้ในนี้นะคะ
ต้น ต้นนอดประเทศไทยประเทศลาว
เออสนุกเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องลุยได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาอีกแล้วนะจ๊ะเขาก็จะขังมันไว้ในนี้
ได้ค่ะค่ะ
นั่นโตโตก็ที่มันอยู่เนี่ยที่หางงามๆนะคะ
ค่ะค่ะจ้า
นี่นะคะ หางมันงามเนี่ย
โอ้ยมาสอนแม่จ้า
หางมันงามงามแต่ว่าตัวนั้นตัวงามๆน่ะหมากัดไปแล้วนี่คือพี่ตัวพี่
ตัวนี้คือสวยแท้
หางมันงามคืออย่างนี้ย่ามันแพรออกป๊าดน้ำล้นหอดประเทศไทยเอาพูดอันนึงไม่ปิดแม่ผู้ใดเปิดคือเปิดครับเปิดแน่แท้
ผู้ใดมาเปิดน้ำมาเห็นม่วง
พ่อต้ม
โอ้ยพอเจ้าคือสิเปิดค่ะแก
แล้วนั่งไปใส่บะนี่
จะจะปิดจอบจะ
เปิดน้ำล้นหอดประเทศไทยสัตว์เลี้ยงนิลุยสัตว์เลี้ยงนิลุยนะคะมาสองตัวเขาต้องเอาน้ำมายังใส่ให้มันบ่นี่เอามาใหม่นะคะเนี่ยสองตัวเลยนะคะแม่ลี่เขาต้องเอาน้ำมาใส่ให้มันบ่ตามบัวนิลุยเอามันเป็นยังน่ะหนู
มันสูนไหนแม่
มันเป็นยังแดงๆอยู่ท้องมันน่ะตำกันบ่เป็นยัง
งาน
ลอกระบอกห้องอันนี้นั่น
มันล็อกจังไดล่ะ
คิดอะไรมันบ่
มันไม่เอาหยังไปคัดไว้บ่บ่เห็นหม่องล็อกเด้แม่ลี่เขาต้องเอาน้ำให้มันกินบ่
น่าไปไหน
ให้นกอันนั้นเหรอ
ว่าหรอเนาะ
อ๋อมันสิบ่หิวติฟาร์มบัวนี่คือนะคะเอาน้ำมาให้มันกินเนี่ยมันสิหิว
เจ้าโอ้ยมันกินเนี่ยมาอยู่อ่ะมันกับตัวนี้จะมี
เอาโทรศัพท์บ่ คือจั่งโทรศัพท์แม่ลี
ลูกอ่ะ
จ้าจับจับจับจ้า
ยุ้ยโทรมาบ่ฮึ
จ้า จ้า
นี่บ่
เออยุ้ยโทรมา
จ้า
เอียงล่ะ จนแล้วแล้วนั่น
อ๋อแต่น้ำให้มันกินบ่
ปล่อยใส่ในกบหัว เอื้อยถ่ายรูปให้นะ
ไปเขาไปถ่ายให้มัน
ถือไว้ลูกระวังมีดเด้อ ระวังมีดเด้อ โอ้ยเจ็บ
<laughs>
โอ้ย
ว่าอย่าแฮงสั่นลูก <laughs> สิเป็นแนวใส่หน้าผากจั่งใด ถ่ายรูปส่งให้นิลุยดูนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดตัวใหม่ของนิลุยมาแล้วนะคะ
ตัวกบบตาน
แม่บ่ได้ว่าตัวกบเป็นบ้าลูกฟังจั่งใดสัตว์เลี้ยงตัวโปรดแม่ว่านั่นน่ะ
บ่แม่นหรอ
ตัวกบว่าซั้น
ว่าให้แม่บอก
อืม
จัดการในหน้าลูก
แม่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวโปรดนี่ลุย
บ่แม่นอะไรเงี้ยเต็มหู
เสื้อลูกข่อยเด้อ
ว่าจั่งใด แม่ว่าจั่งใด
แต่ว่าฟ้าเจียงกูบ่
เสื้อข่อยเสื้อลูกข่อย เจ้านะ
ล็อกไว้ให้ดีเด้อแม่ลี่ คันมันเสียแล้วแม่ลี่รับผิดชอบเด้อ
เนี่ยบ่แม่น
นี่เด้อันบ่แม่นอันนี้บ่แม่ลี่เขาเอาก้อนนี่ก็เอานี่ก้อนนี่
มันบ่ฮอด
จั่งใดล่ะ
ก็จังว่าสิหาแนวมามัดกันไง
โอ้
ระวังด้วยลูก
ถ้ามันหมุนออกมาเนาะ
หมาเดี๋ยวทูบไปแล้วเห็นมันสิเลียนงัดงัดงัด
เอออีหลีมันงัดเข้าไปมันกัดตายโลดเอาบักทูบมันบ่เป็นตาซังคือหยังเดะบักทูบ
ขาด
อย่าไปฟันลูกมันจะขาดหมาจะเข้าไปกัดมันเดะ
ขาด ขาด
มันสิมาหากันเดะเนาะมันเห็นกันล่ะ นี่นะคะ นี่ตัวพี่ที่อยู่มาก่อน อีกคู่มันน่ะคือหมามันกัด
จ้า
หมามันกัดตายนะคะ นิลุยก็เลยสั่งมาอีกให้มันพอได้มีหมู่เป็นหมู่กันเนาะ
มันเขาอะไรได้นี่แม่
ตู้มันบอก
โอ้
พี่น้องเนาะ เนี่ยแหละนะคะสัตว์
มันตัวหน่อยอยู่เนี่ยมันคือ
สรุปคือนิลุยสั่งนกยูงมาสองตัวนะคะ
จัดการบอก
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นิลุยนะคะสองตัวเอามาไว้เป็นหมู่กันกับตัวนี้พี่น้องเพราะว่ามันมีตัวเดียวมัน
มันเป็นตาสร้างแล้วลูกเนาะ แล้วบักเล่มโบบ่
เจ็ด
ฮ้องหาหมู่ยามมื้อแลงมามันบ่มีหมู่นะคะนิลุยก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกตัว
บักเล่มโบก็บักทูบบักใดเป็นตาเบิ่ง บักเล่มโบก็บักทูบบักใดเป็นตาเบิ่ง
สองตัว สั่งมาแล้วรอบก่อนนี่หมากัดบัดนี้ก็
ตัว
ทูบเป็นบ่เป็นตาเบิ่งก็บักเล่มโบ
เลยสั่งมาใหม่อีกสองตัวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสามตัวแล้วนะคะรวมกันเป็นสามตัว
ห่วย มันแม่ไม่กัดมันหนีบ่
บักเล่มโบนะ
แล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงใหม่ของนิลุยนั่นเองจ้า
บ่ตัวมันไปกัดเป็ดก็เจ้าก็เจ้าก็
นิลุยมักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตอนพี่น้อง
ก็เจ้าบอกว่า หนีไปหนีหนี
ไหนเห็นบ่สีเดียวกันเลยขนมันงามงาม
ก็เจ้า
เอ้ยเหมือนจะคนละสีหรือเปล่า
ก็เจ้าบอกว่า
มีสีเขียว อันนั้นว่าเออ
ก็เจ้าบอกว่า
สีเดียวกันพี่น้องสีเขียวเหมือนกันเลยนะคะ
มีใครอยู่กัดไก่เป็ด
นี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
พูดว่างเลยมาเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
พูดว่ายัง
โอ๊ตเยา ชาแนล ด้วยนะคะ วันนี้พามาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของนิลุยว่านิลุยสั่งอะไรมานะคะ สรุปนั่นก็คือนกยูงสองตัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอ๊ตเยา ชาแนลแฟนเพจเออโอ๊ตเยา ชาแนลแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพามาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของนิลุยนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะพี่น้องก็พามาดูสัตว์เลี้ยงใหม่ของนิลุยนั่นก็คือนกยูงสองตัวนะคะเป็นสั่งมาเป็นหมู่กันกับตัวตัวตัวเก่าเนาะมันไม่เหลืออยู่ตัวเดียวเพราะว่าหมากัดไปแล้วนะคะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา ชาแนลให้ด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ตเยาแฟมิลี่แฟนเพจด้วยเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเรานะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลาย เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ